ห้าปี มันหายเหนื่อยทุกคน มันประสบความสำเร็จ แต่ อย่าเรียกว่าทีละก้าว ยอมรับเลยว่ามันก้าวกระโดดนะคะยอมรับว่าก้าวกระโดดถ้าไม่มีทุกคน เราจะก้าวมาถึงปีที่ห้าได้ยังไง นี่แหละค่ะแรงแห่งรักแรงแห่งบุญแรงแห่งศรัทธาที่เราต่างมีให้กันที่เราเชื่อไปในทิศทางเดียวกันที่เราเชื่อใจกัน คุณเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยากให้ ทุกคนนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรือที่ไม่ได้มาจริงๆแล้วเราอยากให้สัมผัสชีวิตพวกเราจริงๆเราคือคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยากสำเร็จ เพราะเราก็เคยไม่มีเหมือนใครหลายๆคน วันนี้เราสำเร็จแล้วเราก็มั่นใจว่าเราสำเร็จงดงามมากอยากรักษาความงดงามนี้ค่ะ ส่งต่อสำหรับใครที่เห็นไลฟ์นี้หรือใครที่ได้ฟัง นี่คือความธรรมดาที่พวกเรามี หัวใจของเราค่ะที่ขับเคลื่อนให้เรามาอยู่วันนี้เพราะฉะนั้นอยากให้แรงขับเคลื่อนที่เราขับมาถึงห้าปีได้ขับเคลื่อนพี่น้องเราไปอีก ตราบที่ครูค่ะจะมีพลังธรรม อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจ ครูไม่มีอะไร ที่จะ ซ่อนเร้นหรือ หวังผลประโยชน์อะไรจากคุณเลย ไม่มีอะไรที่จะแอบแฝงค่ะนอกจากความรักความจริงใจ ที่ครูเคยผ่านจุดที่แย่ที่สุดในชีวิตมาแล้ว นี่คือความสุขนะคะนี่คือมันอยู่ข้างในที่อยากมอบให้กับทุกคน ปีนี้ปีที่ห้าแบรนด์นพเก้า จะไม่มีวันมาถึงพันล้านได้เลย ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไป มันคือฝันที่ใหญ่นะคะที่ไม่เคยคิดว่าจะมาถึง แต่วันนี้มาถึงแล้ว เราได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่ มันมากกว่าการถือโล่ มันมากกว่าการถือรางวัลโชว์แต่มันคือความภาคภูมิใจ ที่ผู้หญิงหนึ่งคน รอดออกมาแล้วรอดมาแล้ว สามารถสร้างชีวิตให้ผู้คนได้สามารถ ทำให้ทุกคนมีความหวัง จงมีความหวังต่อไปนะคะทุกคนนี่แค่ปีที่ห้า นี่แค่ปีที่ห้า เราจะก้าวต่อไป แบบก้าวกระโดดไปด้วยกัน ครูจะไม่ปล่อยมือใครเหมือนที่ครูพูดในปีแรก แต่ครูก็พร้อมให้ทุกคนที่ไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อมือไม่เชื่อถือและไม่เชื่อใจครูปล่อยมือครูนะคะ เพราะคุณก็มีอนาคตของคุณมีทางเลือกของคุณ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะโกรธกันไม่ต้องกลัวว่าเราจะเป็นศัตรูกันนะคะทุกคน ทุกคนมีทางเลือกครูเลือกแล้วนะคะที่คุณจะที่ครูอะค่ะตัดสินใจจะยืนอยู่กับคนที่กล้าจะก้าวไปกับครูเท่านั้น ขอบคุณจากหัวใจค่ะขอบคุณจาก ลึกๆจริงๆถ้าไม่มีพวกคุณทุกคนไม่มีครู ครูสำนึกเสมอทุกอย่างที่ครูทำให้ทุกคนต้องดีที่สุด อาหารที่ทุกคนกินต้องดีที่สุดอร่อยที่สุดแพงที่สุดดีที่สุดเท่าที่ครูจะทำได้นะคะงานทุกอย่างต้องออกมาดี เพราะครูอยากให้ทุกคนเห็นว่า ถ้าเราทำอะไรออกมาจากหัวใจค่ะ เราก็จะได้รับหัวใจจากคนที่ได้รับจากเราเช่นเดียวกันขอบคุณมากค่ะ
รักแม่ รักครูพี่พร รักครูพี่พร